ไง เราเองไงจำไม่ได้เหรอ งะ อุ๊ย <laughs> ทำไมเงื้อแล้วมันอุบปาก <laughs> เงื้อแล้วมีท่าทางแสดงให้ด้วยนะครับมาก็สำหรับตอนนี้นะฮะก็อยู่กับตัวยิ้มแก้มตุยนะครับตัวที่แบบ อ้วนๆ <laughs> หน้าตา บ้องแหววฟ้องกับฟันเหยินๆนะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรนะแต่ตาคล้ายๆกับหอยทากน่าดูนะหลับตาได้ด้วยนะฮะก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ โชว์ภาพที่มาจากกล้องเรานั่นเองนะครับ <laughs> หน้าตาแบบหลืมมากเลยมันคือตัวอะไรไหมครับแหน ข้างหลังดูเหมือนจะสะพายดาบนะข้างๆเหมือนจะเป็น อัญมณีนะสงสัยจะเป็นผู้กล้านะไปสำรวจดันเจียน <laughs> ผู้กล้าแบบไหนตัวแบบนี้วะเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือ ในคลิปนี้เนี่ยจะมาชี้แจงนะฮะจะเป็นเรื่องเศร้านะครับจริงๆคือไม่ได้มาตลกนะ คือผมอยากมาบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้นะฮะพังไปแล้วนะครับคือมันพังไปเลยนะครับแล้วก็ไฟล์งานต่างๆนั้นหายไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ก็พยายามที่จะกู้ไฟล์อยู่นะครับ ทำ <laughs> ไมตัวละครมันดูไม่มีความทุกข์เลยวะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหน้า เอาเป็น หมานี้ละกันนะ หมาฮัสกี้นะครับอ่ะก็ ตื่นมาตอนเช้านะฮะคอมก็พังไปซะแล้วนะครับทั้งที่เมื่อวานซืนนั้นยังใช้ได้อยู่ปกติเลยนะครับตื่นมาตอนเช้าพังไปเฉยเลยแบบไร้เหตุผลมากนะครับแทนที่แบบจะมีอาการไฟช็อตหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะกลับกลายเป็นว่าพังไปเฉยเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ซวยมากนะฮะส่วนสิ่งที่รู้สึกแย่ไปกว่านั้นก็คือผมอาจจะไม่สามารถอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูได้แบบทีๆเหมือนแต่ก่อนหน้านี้นะครับที่แบบมีคอมส่วนตัวนะครับในการที่จะมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับตอนนี้ก็ใช้คอมคุณแบงค์อยู่นะครับคุณแบงค์ก็ ให้ยืมเจ้าตัว CPU ผมมานะครับทั้งเคสเลยนะครับก็ยกมาไว้ที่ห้องผมนะแต่ว่าคุณแบงค์ก็ยอมเสียสละที่จะ ไม่มีคอมใช้นะครับก็ถือว่า มีน้ำใจมากๆนะครับในการที่เสียสละคอมของเขานั้นให้ผมมาอัดคลิปนะครับก็ อาจจะมีคลิปลงช่องน้อยลงนะครับจนกว่าจะมีเจ้าอุปกรณ์คอมใหม่นะฮะมาให้ผมใช้ที่ห้องเป็นของส่วนตัวนั่นเอง นะครับแล้วก็ คลิปเกมอื่นนะฮะที่ผมอัดไป นะครับทำไมดูหน้ามันไม่เศร้าอีกแล้ว <laughs> ดูหน้าไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่นะครับแต่ช่างมันส่วนคลิปเกมอื่นนะครับอย่างเช่น Mad Max นะที่ผมอัดไป หลาย part เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ กู้กลับมาคืนได้ไหมนะครับในส่วน save ถ้ากู้กลับไม่ได้ก็ ซวยมากนะครับจะเป็นอะไรที่ซวยมากเพราะว่าเล่นไปไกลมากๆเลยแล้วก็ยังไม่จบด้วยนะเป็นอะไรที่อู้ไว้นะครับเพราะว่าตัวเองนี่แหละอู้ก็เลยทำให้มัน <laughs> ไม่จบนะครับก็รู้สึกผิดนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็ รู้สึกผิดด้วยนะฮะที่อาจจะต้องลงคลิปช้าหรือว่าอาจจะเป็นคลิปที่เป็นเกมที่แบบภาพไม่สวยนะฮะกราฟิกต่ำๆนะครับ หลังจากนี้นะก็ต้องรอนั่นแหละครับรอคอมใหม่มานะแล้วก็เกรงใจคุณแบงค์ด้วยนะครับ ส่วนเกม Ark นะฮะ Ark แล้วก็เกมอื่นๆนะที่คุณผู้ชมอยากได้ดอกดูนะครับ มันจะเป็นเกม Ark Survival หรือว่าเกมForest นะครับเกม GTA นะครับจริงๆคืออัดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อเท่านั้นเองนะฮะเพียงแต่ว่าจะกู้ไฟล์คืนได้มา แค่นั้นหรือเปล่านะครับเป็นอะไรที่แบบซวยจริงๆนะ คือก่อนหน้าที่คอมจะพังวันเดียวที่เพิ่งอัดเองอะแล้วแบบไฟล์ก็หายไปแบบโต้งๆเลยก็แบบโอ้โห รู้สึกแย่มากนะครับขอเปลี่ยนรูปหน่อยนะฮะ <laughs> เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นนี่เลย มนุษย์หมาป่า นะครับก็รู้สึกแย่นะฮะ แม่ก็ขอโทษละกันนะครับที่อาจจะมีคลิปให้คุณผู้ชมดูน้อยลงนะสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าคอมมาใหม่แล้วก็ประกอบเสร็จใหม่แล้วก็จัดการเรื่องเน็ตให้ได้ที่ห้องเนี่ย ก็จะรีบกลับมาอัพคลิปให้คุณผู้ชมดูอย่างทีๆเลยนะครับดูยิ้มนะก็ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องเน็ตนี่แหละครับเพราะว่ามันต้องใช้ อินเทอร์เน็ตนะแล้วก็เวลาลงทะเบียนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่ากว่าจะคุยกับคนจีนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับเพราะว่าคนจีนที่จัดการในส่วนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคนต่างชาตินะครับเอาง่ายๆคือตรงๆเลยนะครับจากที่ได้สัมผัสมาคือเขาเหยียดต่างชาติมากนะครับถ้าไม่ใช่คนจีน เดียวๆกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ทำไม่ช่วยเหลืออะไรเลยนะครับก็ต้อง ใช้ดวงนะฮะไปวิงวอนเขาหน่อยนะครับให้เขาช่วยเหลือในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะฮะจะได้มี เน็ตใช้นะครับโอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอมาชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครส่งข้อความเข้ามาไว้นะครับ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะก็จะหาเวลาหาโอกาสมาอัดคลิปเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็ต้องขอแรงใจจากคุณผู้ชมนะครับขอกำลังใจจากคุณผู้ชมเลยนะครับให้ เหตุการณ์นี้ได้ผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็รวดเร็วด้วยขอกำลังใจสักนิดนึงนะครับใครอยากมีกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ด้วยนะฮะแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจไว้ก็ได้นะครับก็ผมก็จะขอรับกำลังใจนั้นไว้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่เกิดเรื่องสุดวิสัยนี้ขึ้นนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่กับ SkizzTV ครับผม จุ๊บจุ๊บ แน่ <laughs>